ตามอ่านก่อนใครได้ที่นี่นะคะ เหวยจือ เด็กน้อยที่ทุกคนต้องตกหลุมรัก ความสูง 80 คาแรคเตอร์ ถ้ามีผู้ชายทำให้ฉันโกรธฉันจะตัดไอ้จ้อนของมันทิ้งซะ พูดด้วยท่าทางน่ารักน่ารัก เธอเป็นลูกสาวของบริษัทแห่งเจิ้นหนาน ที่เสียชีวิตอย่างน่าสังเวชและเกิดในยุคปัจจุบันพร้อมกับความทรงจำในชีวิตของเธอในปี 1999 แต่เนื่องจากแม่ของเธอไม่สามารถเลี้ยงดูเธอได้ชั่วคราว เธอจึงถูกส่งมาอยู่กับพ่อที่ล้มเหลวในชีวิต กลายเป็นคนล้มละลายอย่างหลี่จือป่าย หลี่จือป่าย อดีตนักแสดงนะ ความสูง 180 คาแรคเตอร์ เอาแต่ใจ ขี้เกียจและหลงตัวเอง แต่มีไหวพริบดี เป็นพวกที่ชื่นชอบความบ้าคลั่ง อดีตดาราภาพยนตร์ตกบัลลังก์หลังจากตกรอบ เซิน เหล่าหวัง ถูกเลี้ยงมาโดยครอบครัวที่แสนร่ำรวย ความสูง 160 เล่าหวัง ทุกสิ่งในชีวิตถูกควบคุมโดยแม่ของเขา เขาเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งเป็นนักออกแบบเครื่องประดับชื่อดัง เอาเงินนี่สำหรับเธอได้แล้วออกไปห่างๆจากฉันซะ หลี่เจียนเฉินลูกชายคนโต ส่วนสูง 170 คาแรคเตอร์ เป็นคนอบอุ่นแต่ก็เจ้าเล่ห์ในเวลาเดียวกัน ส่วนในตานั้นก็สวยดั่งหยกชิ้นงาม ลูกชายคนโตบุญธรรมของหลี่จื้อป่าย เป็นคนฉลาดเพราะไม่อยากทำการบ้านเลยเริ่มศึกษาวิธีแฮ็กเข้าระบบเว็บไซต์ของโรงเรียนและกลายเป็นอัจฉริยะของแฮกเกอร์ นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นหนูน้อย หลี่เหยียนเจิน ลูกชายคนที่สอง ความสูง 160 คาแรคเตอร์ มีนิสัยดื้อรั้นและหยิ่งผยอง แต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดี แต่ด้วยนิสัยที่ดูหยาบคายทำให้คนมักจะเข้าใจผิด ลูกชายคนที่สองซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของหลี่จื้อป่าย ชอบใช้กำลังและชอบรีดไถคนอื่นเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อขนมให้น้องสาวแสนน่ารักของเขา ทำไมฉันดูแย่ขนาดนั้นเลยล่ะ ลี่โย่หมิง ความสูง 120 คาแรคเตอร์ ใสซื่อและเชื่อคนอื่นง่าย ลูกชายบุญธรรมคนที่สามรักในการกินอาหารทุกประเภท ความสามารถพิเศษแยกสิ่งของได้อย่างแม่นยำ จะกินอะไรดีนะ